เดี๋ยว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 
สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้วินเทจกับพี่ไออุ่นจะไปไหนนะ
ร้อยร้อยเจ็ดครับ
จะไปร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำอ่ะเหรอ โอ้โห
ที่เขาตะกุนี่ไง เขาตะโกอะไรเขาตะกุ
พี่ไออุ่นหลับแล้ว เหลือวินเทจยังไม่ได้หลับเลย เดี๋ยวพี่ไออุ่นตื่นก็ถึงร้อยเอ็ดพอดี วินเทจก็นอน วินเทจก็นอน นอนได้แล้ว เดี๋ยวตื่น เดี๋ยวถ้าถึงร้อยเอ็ดแล้วถ้าถึงเอ่อหอโหวตใช่ไหมเดี๋ยวแม่ปลุกเลยนะ ดีไหมคะ
โอ้ขึ้นไปเหรอ
ใช่ เราจะขึ้นไปถึงหอโหวตเขาบอกว่าอยู่ข้างบนหอโหวตมันมีกระจกด้วยนะ เออแล้วเราค่อยขึ้นไปดูดีไหมโอเค ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เราไม่เคยมา มันเป็น
วิสวนไดโนเสาร์
โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวนี้พี่ไออุ่นหลับแล้ว
ไม่อยากไปอ่ะ เราพอเรา
มันต้องผ่านผ่านโน้นดินแดงนี่ผ่านยังพี่แป๋ว
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลย
เพิ่งจะขึ้นไอ้นี่
อ๋อ
ขึ้นเขาช่องตะโกมาเพิ่งเขาเพิ่งออกเขตจากสระแก้วเอง
เมื่อเมื่อกี้นี่เป็นอย่างนะ เป็นเขา
เขาช่องตะโก
เขาช่องตะโกพี่ไออุ่นหลับแล้ว
ให้ดูรอยมือเหรอ
ถ้าเราจะไปร้อยเอ็ด พูดภาษาไทยก่อนนะ เราจะไปร้อยเอ็ด อ่า พี่ไออุ่นพูดภาษาอีสานเร็ว
เราจะไปร้อยเอ็ด
พูดว่ายังไงลูก เฮาสิไปร้อยเอ็ดแม่นบ่เว้าแบบนี้บ่
เขาจะไปร้อยเอ็ด
บ่ <laughs> บ่จังไดอ่ะเอาวินเทจเว้าไหมวินเทจเว้าไหมเว้าลาวก่อน
เดี๋ยวแล้วไปทำไม
เฮาสิไปร้อยเอ็ดบอกดู
เขาสิไปร้อยเอ็ด
เออ นี่ล่ะ ตอนนี้เฮาอยู่ไสอยู่นางรองแม่นเอ้ยสิไปนางรองแม่นบ่
ใช่
เออ สิไปนางรองตอนนี้อยู่ประคำ โอ้ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางอารยธรรม ดูดิ
เกลือ
ขับมาเรื่อยๆ จนมาเจอฝนเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ฝนตกแรงเลยมาดู แต่ข้างๆแลดูเหมือนไม่แรงเลยเนาะ แต่นู่น
ถ้าหลับพิมพ์ยัง
มันเวลา จอดมันไม่ดังแล้วใช่ไหมยางอ่ะ
ดัง
ยังดังอยู่อ่ะ
ดัง ดังไม่เหมือนเดิมแต่ว่ามันจะดัง
กินห้าเนี่ย
เหมือนนั่นแหละ
ใครกินห้า เผ็ดโย
เพชรนิดนึงเอา
ตอนนี้จอดติดไฟแดงแล้วก็เลยต้องซื้ออะไร
เอาจิ้ม
นี่น้องหมดตะกี้เหรอ
ซื้อมะม่วงอ่ะลองดูดิจิ้มได้ไหมเนี่ย
อาจิ้มเลยลูก จิ้มอ่ะ
อ่ะโหแล้วเป็นยังไงหันหน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วยเป็นรสชาติยังไง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอืมกูดโอ้พี่ไออุ่นกูดเลย yes ไหนพี่ไออุ่นกินแล้วเป็นยังไงกินแล้วทำปากทำหน้ายังไงลูก
จิ้มอันนี้ไม่เห็นเผ็ด
ไม่เห็นเผ็ดเลยไหนพี่ไออุ่นเปรี้ยวยังไงเปรี้ยวได้ไหม
เออ เปรี้ยวไหมลูกเปรี้ยวแบบไหนไม่เปรี้ยวโอ้
ไม่เปรี้ยว ไหนลองจิ้มให้ดูหน่อยดิพี่ไออุ่นอ่ะ
อาจิ้มอ่ะหันหน้าไปหันหน้าไป
หันหน้ามาแล้วกินดูมันเป็นยังไงรสชาติหันหน้ามาหน่อย
หนูไม่กล้ากินพริกแล้ว
ไม่กล้ากินพริกแล้ว
ไหนดูหน้าพี่ไออุ่นนี่ตอนกินอ่ะเป็นยังไง
หันหน้า
เฉยๆอ่ะดูวินเทจดิ
โอ้
เราต้องกินมะม่วงสดๆอร่อยดี
จ้ะ
แต่มันไม่ ไม่ชอบ ไม่ซื้อได้เราไปสัตว์นะแม่
บอกไปซื้อโรบินสัน <laughs> ไม่ให้อย่างโรบินสัน
จะทุบแบบสดๆ
เออนี่ก็มะม่วงสวนลูกมะม่วงมะม่วงไม่ใช่มะม่วงดอง
เห็นมีน้ำเลย
เอา
ดูดูล้อมเฉยๆเห็นไหม
มันไม่ใช่มะม่วงสุก
ล้อคันเบ้อเร่อเลย
ตีดูล้อห่างรถคันนั้นเขาเท่เลย
เฮ้ยเราก็มี
จะไปเบียดเขาหรือเปล่า
อันนี้ใหญ่ ไว้พี่ไอ้อุ่นกินถุงสี่พอ
แล้ว แล้วหนูไม่กินเหรอลูก อิ่มละพี่ไออุ่นกินคนเดียวเลย
ไปไปถุงที่ไปถุงเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนจะไปกินบ้านป้าตาไปกินอ่า ที่อ่ารีสอร์ท รีสอร์ทรีสอร์ทอยู่ไหนอ่ะ
โอ้เรายังไม่ถึงเลยลูก เราเพิ่งเริ่ม
แม่นอนบ้านย่าเหรอ
เราเพิ่งถึงบุรีรัมย์
แล้วแต่หนูหนูอยากนอนกับพี่ไออุ่นไหม
อยากนอนให้ให้สงกรานต์กับป้าแป๋วไปนอนอ่าบ้านย่า
เช่าห้องไว้ให้เด็กนอนเหรอ
เอาไหมไม่อยากให้น้องนอนกับหนู ใช่ไหม
จับมือกันลูกจับมือกันแล้วก็ขึ้นไปบนหอโหวตกันแล้วโอ้ย ไอ้ยา วินเทจระวังล้มนะลูก
เขามีลิฟต์ขึ้นใช่ไหม
น่าจะใช่ต้องมีลิฟต์หรือเปล่าเราไปดูก่อนว่าเป็น เป็นอะไร
พี่แปดสูงเท่านี้เหรอ
โหเราขึ้นไปขนาดนั้นเลยเหรอตี สูงจริงๆเลย เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ค่อยลงมาดูว่าจะสูงขนาดไหนปะ ไปเราไปดูกันเลย ไปดูที่ทางขึ้น อ๋อเขาปิดทุ่มนึงพี่แป๋ว
ฮะ
ดูเวลาดูเวลาก่อน นี่ไง เราบุคคลทั่วไปห้าสิบบาทปะขึ้นไปเลย
แบงค์ห้าสิบไม่มีเลยเหรอ
แบงค์ห้าสิบหนูไม่มีเลย
นี่
ล็อกรถแล้วไม่ได้เอากระเป๋าตังค์
ตีนั่งถ่ายตรงนี้ไหมถ่ายแป๊บนึงก่อน
เฮ้ย
นี่นี่ถ่ายตรงนี้ก่อนสวยๆเร็ว
เกี่ยวนะ
อ่ะนั่งถ่ายเดียวนั่งถ่ายเดียวอ่ะนั่งถ่าย
ๆอ่ะนั่งถ่ายด้วยกัน ว้าว
โอ้ยขอโทษขอพี่
ตีนี่ตรงนี้ทางเข้าเร็วๆเร็วๆ เข้าไปก่อน ฮึบต้องสแกนก่อน
เปลี่ยน
อ่าเดินเข้าไปเลยลูกเดินเข้าไปเลยครับ วินเทจเลี้ยวซ้าย เด็กสองผู้ใหญ่สาม
โอเค เด็กสองผู้ใหญ่สามเดี๋ยวใบนี้ซื้อบัตรค่ะ
โอเค
เอาครับ
ค่ะ
เอาสูงสูงก่อน
โอ้ยวินเทจสูงโอ้โหสูงร้อยกว่าเลยแล้วพี่อุ่นล่ะคะ
ยี่สิบ หนึ่งร้อย
โอ้โห ไปเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า อันนี้ไปยื่นเลยอันนี้ไปยื่นให้พี่เขา
อุ้ยมา
ไป
ขนมเหรอเนี่ย
ร้อยเอ็ดโฟโต้วินเทจตรงนี้ต้องถ่ายรูปก่อน ไปพี่อุ่นไปถ่ายรูปก่อนแล้ว อึ๊บ
สูงกว่าหนู
ตรงนี้เขาเรียกว่าหอโหวตใช่ไหมเป็นตัวจำลองเหรอลูก นี่เพื่อนๆคะอ่านได้เลยนะคะในคลิปแรก นี่ โอเค อีกสามนาทีเรารอก่อนนะคะ
มันจะเขาจะลงมา
ใช่เราต้องรอก่อนเพราะเขาจะได้ขึ้นเลือก
ไม่เห็น
หมายถึงว่า
อ่ะงั้นจะไปหยอดเหรียญไหมล่ะสามนาทีหยอดเหรียญกันไหม
สามนาทีไปหยอดเหรียญกันเลยดีกว่าป่ะ
อ่ะไปไปหยอดกัน
ที่อื่นเรียนลง
อ่ะไปหยอดแล้วกลับมา
ไปลูกป่ะ
ไปเลย ไม่เป็นไรช่างมันเออขอได้ติดเอาไว้ก่อนเลย
ในขณะที่รอขึ้นเขาบอกว่าอีกสามนาทีเราค่อยจะขึ้นได้ ใช่เป็นรอบ ดูด้วยตรงไหนสิบบาทอ่ะ
หมุนหมุนให้มันสุด
หมุนอีกก่อนลูกมันยังไม่ออกเลย
หมุนก่อนลูก หมุนให้มันสุด
หมุนดิลูก
มาแล้ว
มายัง
เดี๋ยว
หมดแล้วมันตันแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ นี่ไงมาแล้วโอ้
โอ้ยวินเทจก็ไปรออยู่ข้างล่าง
เอาไอ้อุ่นยอด ไอ้อุ่น
<laughs> แล้วหยอด
หนูได้ความบิน
นะได้เครื่องบินไหนพี่อุ่นได้อะไร
คนละเหรียญสิบ
ตีดูกล้ามเนื้อมือพี่ไออุ่นดิทำไมแข็งแรงจังเลยอ่ะ
ไม่เด็กก็แข็งแรง
อ่ะยอด
ไหนได้ได้อะไรกันบ้างไหนแม่ขอดูหน่อยเปิดดูซิพี่ไออุ่นได้อะไร
โอ้ได้เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนกันเลยอ่ะ
เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกไป
ป่ะ เก็บไว้เดี๋ยวเราไปรอขึ้นดีกว่าป่ะ
ไป วันนี้หนูไม่มีตังค์เลย
พ่อเองกลัวที่สูง
รอ ก็เลยไม่ไป แหม ในขณะที่รอเดี๋ยวมาดูนะคะตรงบรรยากาศทางขึ้นจะเป็นยังไงกันบ้าง
หนูอยากได้บัตร หนูอยากได้บัตร
สวยไหม
โอ้นี่ไงโบสถ์ตอนกลางคืน
สวย
สวยไหมลูก
ตอนกลางวัน
อันนี้ตอนกลางวัน
หนูอยากได้บัตรได้ไหม อยากได้บัตร
นี่ไงบัตรอยู่กับแม่
แม่หนูขอบัตร
บัตรน้องวินเทจสี่สิบบาท ส่วนบัตรแม่ห้าสิบบาท
เย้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 
อ้าว โอ้โห วินเทจเป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาอยู่กับความสูง โอ้โห พี่ไออุ่น พี่ไออุ่นมอง มองไปดูข้างล่างมันเป็นบึงอะไรที่เรา
แม่จับให้หนูหน่อย นี่จับ
นี่ตึกอะไรลูกตึก ดูดิในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ดูเรามาอยู่บนที่สูงมากเลย โอ้โห ตรงนี้ไงที่เรายืนอยู่เพื่อนๆ นี
เฮ้ยหนู่หนูส่องนี่อยู่
ไหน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 
เฮ้ยต้องลบหยอดเหรียญอีก
อ๋อ มันต้องหยอดเหรียญมันถึงจะมองเห็นใช่ไหม เหรียญอะไรต้องดูด้วยลูก ไหนลูก
เนี่ย
มันเขียนว่าอะไร
เนี่ย
อ๋อ หยอดสิบบาท เดี๋ยวค่อย
ติด
ค่อยหยอดเหรียญสิบเหรอลูก อ่ะลูกอ่ะพี่ไออุ่นหยอดดูกับน้องนะลูกนะ
มา
อ่ะหยอดดูคนละเหรียญก็ได้
อยากติด ใช่ไหม ติด แม่หมดแล้วเหรอ
อุ้ยเหรียญสิบแม่หมดแล้ว
หยอดแล้วลูก
อ่ะนี่ไงคนละสิบโอเค อ่ะให้น้องวินเทจหยุดก่อน
อ่าทีละคนลูก
เธอเธอเขาหยอดข้างบนจ้ะเธอ
หยอดไปยัง เข้าไปยังเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะเธอ
ไม่เป็นไร อ่ะหยอดข้างบน เอาเอาเหรียญพี่ไออุ่นหยอด
เอาไม่ใช่หยอดเหรียญที่อุ่นไหนเอาเหรียญไอ้อุ่นหยอดหยอดแล้วก็เปลี่ยนกันดูไง
อ่ะวินเทจก้มดู วินเทจก้มดูก่อน ดูดิมองเห็นไหม ไม่ต้องไป
เฮ้ยออกได้แล้ว
อุ้ยทำไมเธอฉลาดจังเลย
ให้ให้น้องดู
โอ้โห
อู้มองเห็นอ่ะ
ครับ
มองเห็นมอง
อ่ะก้มลงข้างล่างมองเห็น มองเห็นบ้านคนไหม โอ้โห หนูเห็น หนูเห็นตัวเอเลี่ยนไหมลูก
เห็น
อ๋อ เอเลี่ยน แล้วก็มีอะไรมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
เอเลี่ยนมันขาวขาว
ซอยจุใช่ไหมที่มันกินน่ะ อ่า ถึงคิวพี่ไออุ่นบ้าง
มันยังมีสีขาวอยู่เลย
อ่า เปลี่ยนกันดู
พี่หนู เฮ้ยตรงนั้นก็มีอ่ะ
ครับ
มีสิบบาทเห็นไหม
พี่ไออุ่นก้มลงมองข้างล่างอ่ะลูก เห็นไหม
นี่โดนเลย เด็กอุ่น
มองเห็นไหมลูก คุณส่องแล้วใช่ไหม
แล้วหนูเห็นรถลงมาแล้ว
ไหน
นู่นไงสีขาว
โอ้สีขาวๆคันนั้นเลยใช่ไหม อยู่ต่ำมากเลย นี่บึงพระลานชัยร้อยเอ็ดตรงนี้ แล้วก็มีเรือปั่นด้วยใช่ไหม
ไหน
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขามาแสดง Love Love เลยร้อยเอ็ดใช่ไหมลูก
แล้วเลยร้อยเอ็ดรักเลยร้อยนะ
นี่เขามา อะไรนะคะ พี่อุ่นว่าอะไรนะลูก
ไหนรถพ่อหนู
นั่นไงรถพ่อหนูสีนั่นไงรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างในนั่นขวามืออ่ะ
อะไร
เห็นไหม นู่นไงนู่นไงนู่นไง
อะไรแม่อะ
หนูเห็นรถคันสีดำสองคันนั่นไหมอ่า
ฮะ
นั่นแหละรถสีขาวรถของป๊าป๊าหนูใช่ไหมคะ
หันหน้ามาหันหน้ามากัน
เราออกจากมุมแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบึงพระลานชัยเห็นไหมคะ น้องวิเทศบอกว่าอยากมามาก ตรงที่เขาแสดงอ่าเลิฟเลยร้อยเอ็ดพี่หม่ำแสดง เอฟ ซี พี่หม่ำเลยนะเนี่ยวินเทจอะ มาถึงแล้ววินเทจมาถึงแล้ว วิวสวยมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงอื่นบ้าง นี่จะไปช้าๆ เราอยู่สูงมากเลย เดี๋ยวจะเอาไปให้ดูว่าข้างล่างมันสูงขนาดไหนนะคะ
ก็นี่ไงแม่น้ำ
สามสิบห้าชั้นเลยเหรอ แล้วตรงต่อไปนี่ก็จะเป็นสกายวอล์กใช่ไหมคะ โอ้โห คลิปแรกของพี่ไออุ่นนี่ยาวมากเลยมาร้อยเอ็ดกัน สวยมาก ดูข้างบนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูยืนบันไดสองคนตรงนั้น เดี๋ยวแม่ถ่ายรูป พี่ไออุ่นไม่ฟังแม่เลยมายืนข้างบันไดค่ะ ยืนสลับกันลูกยืน
อ่ะหยุดหยุดหยุด stop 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 วินเทจพอ
ถ้าหนูขึ้นไปอ่ะมันจะสวย
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปจัดท่าให้ค่ะ
ถ่ายรูปอย่างนี้แหละ
ฮะ
ส่งรูปมาให้เราไม่ต้องส่ง
<laughs> ว้าวพี่แป๋วถ่ายตรงนี้ก่อนแป๊บนึงมันสวยมาก ไม่เป็นไรขึ้นเรามาแล้วเราต้องมาให้ถึง
พี่แต่ดู
นั่นแหละ เขาเอิญว่าให้มันเงาขมาลอยเอ็ดอ่ะให้มันเงาค่ะค่ะ เงานี่แปลว่าเหนื่อยเพลียอ่อนล้า
โอ้มาแค่นี้ก็คุ้มแล้วนี่สวยมาก
วินเทจมาเดินตามนี้ลูกลูกศรลูกศร
อย่าไปมั่วเดี๋ยวตกกล่องลิฟต์นะ
ชิดขวามาทางนี้เร็วๆ
กล่องลิฟต์แล้วไม่มีใครเห็นนะ
ตามลูกศร
ไอ้อุ่นมานี่
หนูก็บอกอยู่เด้ หนูมาร้อยเอ็ดหนูต้องพูดอีสานนะลูกนะ
ค่ะ
เราเล่าให้เป็นเด้
ได้ค่ะ
พร้อมยัง
บอกเลยค่ะ เดินลง คนนี้
โอ้แล้วถึงแล้ว
เล็กนิดเดียว
ใครว่าหันไม่ดีขึ้นไปโอ้มานี่
ตรงไหน ตรงไหนที่ว่าเป็นสกายวอล์ก อ่ะถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงค่ะ
เย่ก่อนเย่
เย่ก่อน
เย่แล้วถึงแล้ว
เย้
เย้ และคลิปนี้จบหรือยัง
จบยัง
จบแล้วแต่ว่าจะไปเก็บภาพข้างล่างให้เพื่อนๆชมใช่ไหมครับ
เหนื่อยยัง
เหนื่อยหรือยัง โอ้โห ดูภาพ อันนี้เป็น
มันมีบันไดอีกสัญลักษณ์ของทางเป็นไทย
มันมีบันไดตรงนั้น
มีบันไดด้วยเหรอลูก
ใช่ครับ
โหสวยมากเลยเป็นกรงแบบนี้
เดี๋ยวเดินให้มันถึง
เราเดินรอบสิลูกเราต้องเดินรอบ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 
วินเทจอย่างนี้ ส่งมาทำไม
นู่นไงกระจกอะพี่แป๋วสกายวอล์กข้างล่าง เราอย่าวิ่งนะ ถ้าเราวิ่งมันอันตรายนะลูกนะ เราต้องถอดรองเท้าเหมือนเขาก่อนนะลูกนะ
กล้าเดินไหมล่ะไอเด็กคนนี้ไม่กลัวเลย
ต่อไปนี้เราจะเป็นการเดินสกายวอล์กนะคะ ไอ้ยะ เฮ้ยทำไมเธอไม่กลัวกันเลยอะ
ไม่กลัวเหรอไอ้คน
ไอ้ก็ไม่กลัว
เฮ้ยดูสินี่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 
ป้าโกกลัวน่ะ
ตรงนี้แหละที่เราอ่ะดูเท้าหมามะ นี่แม่เหยียบลงแล้ว แล้วดูดูพี่ไออุ่นสิลูกโอ้โหพี่ไออุ่นก็เก่งมากเลย น่ารักอ่ะดูพี่ไออุ่นไม่กลัวเลย
ใจเย็นๆค่ะกระเป๋าน่ารัก
น่ารักมากเลยของฝากจากจังหวัด
อยากเล่นนาฬิกาแบบเข็มกะ
หรอคะไปดูซิอะไรที่มันมันใช้กับหนูได้สำหรับเด็กนะ นี่เวลาเราลงจากหอโหวตเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเรามาเลือกซื้อของได้เลยนะคะ เป็นงานโอท็อปหรือยังไงนี่แหละอ๋อเป็นงานสหกรณ์การเกษตร ตลาดชุมชนหนองพอกเท่าไหร่นะ
สามหรือห้านี่ ดูสิ
ไหนขอดูราคาก่อน สามเก้าเก้าอุ้ยน่ารักถูกด้วย นี่ ลงมาแล้วอย่าลืมมาซื้อของฝากนะคะ อันนี้จากสระแก้วก็จะไปอ่าอะไรนะมามาร้อยเอ็ด และทีนี้จากร้อยเอ็ดเราจะกลับสระแก้วกัน เราต้องซื้ออะไรสักอย่างติดไม้ติดมือเป็นของขวัญละ
นอกไปเอ๊ะเนี่ยหนูไปเอานาฬิกาก่อนด้วยแม่อยากเล่นนาฬิกาฝั่งเนี้ย
ในลูก
เนี่ยอุ้ยโมเดลสกิบิดี้
วินเทจ
อุ้ยมีโมเดลหลายโมเดลเลย
ตีเธอชอบอันไหนอ่ะ
อันนี้
เขาบอกว่ากรุณาจ่ายเงินก่อนเล่น อย่าเพิ่งไปแตะนะคะ แล้ววินเทจชอบอะไรอ่ะ
ชอบนี้
ชอบอันนี้เหรอวินเทจมีนาฬิกาตั้งเยอะแล้ว แล้วทำไมวินเทจถึงชอบอีก
ไม่อยากได้สามอัน
โอเค ราคาหกสิบห้าบาทจ่ายเองเลยนะครับ เอาสีอะไรดี
สีแดง
โอเคเอาสีแดง
ให้ขอแบงค์ได้ไหมแบงค์เดียว
อ่า เดี๋ยวแม่จ่ายให้
หักเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมอ่ะให้พี่เขาเอาให้
อันนี้มัมมี่อะไร
ไหนมัมมี่อ่ะ
เนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยมัมมี่อยู่ในชักโครกค่ะเพื่อนๆชักโครก
จะไปดู เย็ดดี
โมเดลเยอะวินเทจวินเทจไม่เอาดินสอเหรอวินเทจ
ไหน เป็นสอง
นี่เสียงโหวตนะคะ เพื่อนๆฟังดีๆ
โอ้ยมันแต่งก็บอย
เสียงอยู่ข้างบนเหรอลูก เพราะจังเลย
มันเต้นเลยเอาไหม เต้นเลยไม่ได้
นี่ โอ้โห เราขึ้นไปข้างบนเลยเพื่อนๆ อาจจะจอดให้ดูนะ ตรงนี้นะคะเป็นทางขึ้นเรา แล้วเราไปอยู่ที่ชั้นสามสิบห้าเลย ให้ดูเลย ว่ามันสูงขนาดไหน อันนี้คือเรา นู่น บอกตรงว่าสูงมาก เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกันนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกัน ตอนนี้เป็นเสียงโหวตฟังดีๆค่ะ อืม นี่ตรงนี้เป็นบึงพลาญชัย นู่นไง น่ะเห็นไหมที่เขานั่งกันน่ะ พี่การเหรอ อ่าแม่ขอถ่ายรูปเก็บภาพไปให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่เห็นไหมว่ามัน ยาวขนาดไหน นี่ นี่บึงพลาญชัยอยู่ติดกันเลย
ค่อยเล่นแล้วค่อยเล่น
ไปถึงรีสอร์ทก่อน
จะไปรีสอร์ทจังไหนเราไปงานก่อน
กลับบ้านแล้วนะคะ
งานไหน
หิวข้าวกันไหมเนี่ย
บึงพลาญชัยอยู่ฝั่งขวาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า
ไม่
ดาว
ปาปู
อะไรนะ เป็นหอโหวตนู่นวินเทจขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยค่ะเพื่อนๆดูสิพี่ไออุ่นกับน้องวินเทจขึ้นไปข้างบนเลย กลับแล้วนะคะ